สวัสดีค่ะ พบกับหมอแกล้วอีกแล้วนะคะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องโรค post herpetic neuralgia หรือว่าอาการปวดนะคะ ตามแนวเส้นประสาทหลังจากที่เป็นโรคงูสวัดค่ะ อย่างที่หมอเคยพูดไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนๆว่าโรคงูสวัดเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งไวรัสชนิดนี้เป็นชนิดเดียวกับที่เราเป็นโรคอีสุกอีใสค่ะ ซึ่งเมื่อมีอาการขึ้นมานะคะ ก็จะมีตุ่มแดง มีปวดตามแนวเส้นประสาทนะคะ ไม่ว่าจะที่ใบหน้าหรือว่าบางคนขึ้นบริเวณหลังนะคะ บางคนขึ้นบริเวณท้อง แล้วก็จะเริ่มก่อตัวเป็นรอบวงค่ะ โดยผู้ที่ติดเชื้อนะคะ จะมีอาการหนักๆเลยประมาณ เจ็ด วันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตุ่มน้ำก็อาจจะแห้งลงหรือว่าค่อยๆฝ่อตัวไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีสีช้ำๆเป็นจ้ำเลือดเป็นเดือนเลยค่ะ แต่ก็จะมีหลายคนนะคะ ประมาณ สิบแปดถึงสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้นะคะ จะมีอาการปวดเรื้อรังค่ะ หลังจากที่ผื่นหายไปแล้วนะคะ ก็ยังมีอาการปวดอยู่เป็นเดือนเป็นปีเลยก็มีค่ะ ในงานวิจัยนี้นะคะ เขาก็เลยรวบรวมการฝังเข็มรักษาโรคนี้ขึ้นมาค่ะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝังเข็มไฟฟ้า การรมยานะคะ การฉีดยาเข้าไปในจุดฝังเข็มนะคะ หรือว่าการใช้เข็มดอกเหมยค่ะ รวมไปถึงการฝังเข็มใบหูด้วยค่ะ ส่วนจุดที่ใช้นะคะ ในการฉีดเข้าเส้นก็จะมีจุดเจียจีนะคะ คือฉีดยาเข้าไปที่จุดฝังเข็มนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีจุดหลิงไท่ เก๋อชู การชู จูซานหลี่ ไท่ชงค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะ ยางลิงเฉียน ไท่ซีค่ะ รวมไปถึงจุดจือโกด้วยค่ะ ผลงานวิจัยนะคะ ก็พบว่าการฝังเข็มนะคะ สามารถลดอาการปวดได้ค่ะ แล้วก็ลดอาการวิตกกังวลได้นะคะ เพิ่มพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไข้ให้ดีขึ้นค่ะ ผลข้างเคียงหรือว่า side effect จากการฝังเข็มนะคะ ก็ค่อนข้างน้อยค่ะ ใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ลอง search ดูแล้วก็ตามไปอ่านต่อใน paper นี้ได้เลยค่ะ